รอกันอยู่ใช่ไหมคะ นาทีนี้ไม่พูดถึง พี เค ไม่ได้นะคะ กินพื้นที่สื่อคนแชร์เยอะมาก ทั้งด่าทั้ง ไม่มีชมอ่ะ คนก็ด่าเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ไปออกไทยรัฐนะคะ เดี๋ยวสรุปให้ฟัง เขาไปออกรายการไทยรัฐเปิดใจเรื่องของการ เรื่องชีวิตปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องความรักครั้งใหม่ยาวมากนะคะ ไปรวบรวมมาให้จากใต้เตียงดารา จากเว็บไทยรัฐ จากเพจต่างๆนะคะ ที่รวบรวมมานะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดี ใครใครอยากจะอ่านไปอ่าน แต่ถ้าขี้เกียจอ่านเดี๋ยวตี้อ่านให้ฟัง มาเริ่มนะคะ โดย พี เค นะคะบอกว่าตั้งแต่เดือนมีนาเนี่ยคือปัญหาหนักสุดในชีวิตตื่นมาเจอข้อความด่าเป็นพันเป็นหมื่นนะคะ เราเสียใจแต่ไม่โกรธเข้าใจว่าทำไมถึงด่าแต่ตอนนี้แต่เจอแบบนี้ทุกวันมันทำให้เราอยู่คนเดียวไม่ได้ จนเราทำจนเราไปทำงานมีคนยิ้มทักทายมันทำให้เรา แยกได้ว่าโลกโซเชียลกับโลกความเป็นจริงมันต่างกันเนาะ ครอบครัวเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ เขามาหาเข้ามาหานะ มาอยู่ด้วยนะคะ ปกติเนี่ยเจอแต่เจอแม่สองเดือนตอนนี้เจอทุกๆสองวันนะ พอพอเจอมีเรียมเนี่ย เขาทำให้เราเนี่ยอยากลุก ขึ้นมาทำนู่นทำนี่ในชีวิต อ่าดีขึ้นหลักๆนะคะ ก็เพื่อเขาชีวิตดีขึ้นหลักๆก็เพื่อเขา คือผมเป็นคนไม่รักตัวเอง ผมอยากให้เขามีความสุข ทุกวันนี้เราทำงาน เราอยากเก็บเงิน ไว้พามีเรียม ลูกสาว คุณแม่ พี่ชายไปเที่ยว คือสมัยก่อนเนี่ย เราไปเที่ยวทุกสองเดือน เงินเราด้วยนะ อยากทำอะไรทำ อยากกินอะไรกิน พอชีวิตมันดิ่งก็รู้สึกว่า เอ่อ จิ้มจุ่มแถวบ้านก็อร่อยเนาะ เอาจริงๆเนี่ย คือส่วนตัวไม่มีเงินเลย โอเค มันมีกิน แต่หมายถึงเงินที่มันแบบคล่องมือ แค่อยากไปเที่ยวหรือซื้ออะไร ก็คือไว้ก่อน ไม่อยาก ฟุ่มเฟือยนะคะ และ เอ่อ เขาก็ถามว่าแล้วความรักที่ผ่านมาล่ะ พีเคตอบว่าฟังให้ดีนะคะ บทเรียนจากรักที่ผ่านมาคือ หนึ่ง เราต้องคุยกันทุกเรื่อง สอง จัดการเงินของตัวเองแยก กองเงินกัน ถ้าจะให้ใครดูเรื่องเงินเราต้องรู้ว่าเงินเราอยู่ตรงไหน สาม อย่าตัดสินใจเร็ว ค่อยๆคิด ค่อยๆคุย ผมพลาดมาแล้ว ความรักที่ผ่านมาไม่โทษใคร โทษตัวเองนี่แหละ ที่ตัดสินใจเร็ว ให้ใจมันเถลิด จนทุกวันนี้ต้องจ่ายให้เขาและสังคม นะคะ แล้วรักครั้งใหม่กับมิเรียมล่ะ เขาเป็นเพื่อนพี่ชายกับแม่ เคยเจอกันตอนงานวันเกิดหลาน ก็มองว่าเขาน่ารัก แต่ตอนนี้ ไม่อะไรเพราะผมมีแฟน เขาเข้ามาในช่วงเวลเอ่อช่วงชีวิตเราที่มันดิ่ง เขาแมสเซจมาว่าเราไหวไหม โอเคไหม วันนั้นผมเลยชวนเขากินข้าว แล้วเราก็ได้คุยปรึกษาชีวิตกัน ทำให้เรารู้ว่าสามีเขาเสีย เราเลยแบบเราสูญเสียเหมือนกันเลย เฮ้ย เราเปิดใจให้เขาจริงๆ เขาต้องกลับบ้านที่เชียงใหม่ แต่เราขอให้เขาอยู่กับเราก่อน ซึ่งเขาโอเค จนตอนนี้อยู่กันมาสองเดือนครึ่งแล้ว เขาเป็นนักสู้ ทั้งเรื่องงาน ครอบครัว เรื่องผม ซึ่งเขาเห็นชีวิตผม และเขาก็บอกว่า ไอยอมไม่ได้ โถ อ่ะต่อนะ ทุกวันนี้นะ ก็บอกรักกันทุกชั่วโมง ถ้าคะแนนสิบผมให้สิบสองเลย คือเขาสวย เซ็กซี่ เอาใจเก่ง เข้ากับครอบครัวผมได้ และเขาเป็นคนบอกผมเรื่องแยกเงิน เงินเขา เงินผม เราจะไม่แตะกัน เราไม่มีคำสัญญาต่อกัน เขาบอกเสมอว่าวันนี้ดีก็อยู่ วันพรุ่งนี้ไม่ดีก็แยก แต่ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เขาก็จะเป็นคนที่ผมขอบคุณเสมอ เฮ้ย หวานเชียนี่นะคะ คือบางช่วงบางตอนที่ดิฉันไปสรุปต่างๆมาให้นะคะ ก็คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ ก็คอมเมนต์กันโดยสุภาพนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าขี้เกียจอ่านอย่าตามกระแสมาทางนี้ เดี๋ยวตี้อ่านให้ฟังค่ะ ตามอารมณ์นะ โอเค ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดทุกอย่างคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันค่ะ